เอ้า เจ้าใส่มือถือเครือข่ายหยัง
AIS จ้ะ
AIS ไว้ แสดงว่าเจ้านี่ มีพอยแล้วได้นี่ AIS Point เดี๋ยวข่อยสิบอกว่า AIS Point นี่เขาเอาไปใส่อิหยังได้แน่ สุดยอดเลยหนึ่งล่ะ เอาไปแลกความสุขความม่วน แล้วก็เอาไปแลกของกินก็ได้เด้ความของกินอร่อยอร่อย แซ่บอีหลีหรือสิใส่ AIS Point 1คะแนนเป็นส่วนลดแลกกาแฟแถวอุดรบ้านเฮาก็ได้เด้ป้าสุดยอดอีหลีเด้มีตั้งหลายร้านเด้ป้าบ่สิเป็นบียอนคาเฟ่ทั้ง4สาขาในอุดรเฮาเนี่ย อันเนี้ยแลกได้พร้อม แล้วก็เซตอเดข้อมีคาเฟ่ อันนี้ก็แลกได้คือกัน แล้วก็เหลือ 76A คาเฟ่แล้วก็เปิดติด
โอ้แลกได้แลกได้ถึงขนาดนั้นเลยบ่
อันนี้ก็ แลกได้หลายโต๊ะในอุดรบ้านเฮาร้านกาแฟหลายก็ด้วย
จังว่า
แม่นเอาไปเป็นส่วนลดอุ้ย
เออเดี๋ยวป้าจะไปแลกเบิ่ง
เจ้าเจ้าเจ้าเว้าฮอดกาแฟกาแฟก็มาเลย เนี่ยเฮ้ยเอาดวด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 จะได้สวงๆ เยี่ยมเอาป้ามันตับอีหยังเนี่ย
เยี่ยม ตับไก่จ้ะ
เงยตับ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 เงยแซ่บ
อยากได้สติ๊กเกอร์ไปฝากลูกฝากหลานได้บ้างไหม
สติกเกอร์โอ้ยมาทันสมัยแท้เจ้าใส่ AIS อยู่บ่เนี่ย
ได้อยู่
โอ้ยถ้าเจ้าใส่ AIS เนี่ยสามารถเอา AIS Point นี่ ไปแลกสติกเกอร์สวยๆงามๆน่ารักน่ารักส่งให้ลูกให้หลานก็ได้เด้อ
แค่นี้บ่
อีหลีตัว
โอ้ เยี่ยมเลย
ใส่ เออนั่นล่ะกดเข้าไปเลยนั่นล่ะ AIS Point นั่นเอาไปแลกสติกเกอร์ไล่สุดฮิตโอ้ยนั่นน่ะแลกเลยกดเลย
เดี๋ยวได้สติ๊กเกอร์
พอยเจ้าหลายอยู่แล้วเจ้าใช้ AIS โดนหรอมันบ่
ครับ
อุ๊ยเน็ตหมดจะโทรไลน์ก็โทรไม่ได้
เอ้า แล้วเจ๊ใช้ AIS ที่บอก
ใช้ค่ะ
แสดงว่าเจ๊ตรงนี้พอยสามารถเอาพอยไปแลกเน็ตแล้วก็ท่าโทรฟรีก็ได้
สิ
จริง ก็ยังว่าจริง เอาไปแลกเน็ตฟรีโทรฟรีก็ได้ เข้าไปเลยแอป My AIS
อุ๊ยจริงด้วย
เฮ้ยไม่ได้ตั๋วนะไม่ได้ตั๋ว ป้าลูกอะไรนี่มะตูมเหรอ
อะโวคาโดอะโวคาโดจ้ะ
อะโวคาโดสุกยังเนี่ย
จ้ะ ยังบ่สุกจ้ะ
อ๋อ ยังไม่สุกต้องเอาไปบ่มก่อนเหรอ
ประมาณ2 วันเด้บ่มอ่ะ
แล้วป้านับเงินทำไมอ่ะ
ป้าว่าป้าจะไปซื้อทองให้ยาย
โอ้ยแล้วพอยังอ่ะ
ยัง
เดี๋ยวผมอุดหนุน
ช่วยป้าอุดหนุนเยอะๆดิ
ได้ เอาแล้วป้าใช้ AIS ป่ะเนี่ย
ใช้จ้ะ
เอ้าแสดงว่าป้าก็ต้องมี point สิรู้หรือเปล่า AIS point น่ะ4คะแนนน่ะเขาเอาไปแลกลุ้นสร้อยทองคำ2 บาทพุ่น
จริงเริ่มเมื่อไหร่
100 รางวัล เริ่มตั้งแต่ 1 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะ
เป็นลูกค้า AIS มันดีอย่างนี้นี่เอง
เออ ใช่ดีอย่างนี้นี่ป้า ใครมี point รีบมาใช้กันนะทุกคน ใช้ point กับทุกเรื่องที่ชอบ เข้าไปเช็คและใส่ point ได้ที่แอป My AIS กันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย สุดยอดอีหลี